ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้ซีรีส์วายหลากหลายเรื่องตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ค่ะน่าดูมากๆและซีรีส์วายแต่ละเรื่องค่ะเข้าถึงห้วงอารมณ์ของคนดูอย่างมากนะและคนดูอย่างเราๆเนี่ยคุณผู้ชมรู้สึกว่าเหมือนเราเข้าไปนั่งอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์วายล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกจับตามองและถูกพูดถึงในโซเชียลเยอะมากๆกับซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้านั่นเองค่ะหรือชื่อภาษาอังกฤษนะ Your Sky Series นะคะซีรีส์เรื่องนี้ค่ะหลายๆคนเนี่ยได้เห็นได้ดูแล้วบอกว่าพระเอกกับนายเอกน่ารักมากๆน้องโทมัสนะกับน้องก้องหรือน้องก้องภพเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมทำไมเคมีมันเข้ากันได้ดีแบบนี้มากๆแต่ความพีคค่ะมันอยู่ที่ ในเรื่องนะ โทมัสกับก้องภพเนี่ยเขาต้องพูดคำบางคำประโยคบางประโยคด้วยในบทของน้องก้องเนี่ยต้องรับบทเป็นที่รักนะฮะส่วนนะฮะน้องโทมัสเนี่ยรับบทเป็นหมื่นฟ้าค่ะเขาต้องพูดว่า เออเรามาเป็นแฟนกันจริงๆเถอะนะครับ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะข้อความนี้ทำให้หลายๆคนเนี่ยอินว่าเอ้ยมันคือเรื่องจริงหรือเปล่านะฮะหรือว่าทั้งคู่เนี่ยชวนกันเป็นแฟนกันจริงๆซะแล้วนะฮะแต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็ดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะทำให้เคลิ้มไปตามๆกันเลยนะฮะถามกันอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าแล้วคุณผู้ชมล่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวให้ฟังนะฮะเรื่องราวเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยค่ะว่าที่รักชื่อนักแสดงนะคุณผู้ชมชื่อว่าที่รักรับบทโดยน้องก้องหรือน้องก้องภพเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะหนุ่มแก้มย้อยๆนะฮะแก้มยุยๆเนี่ยแหละถูกรุ่นพี่ตามตื้อขอเป็นแฟนค่ะเขาพยายามหาวิธีหลีกเลี่ยงหลากหลายวิธีจนได้พบกับหมื่นฟ้ารับบทโดยน้องโทมัสเนี่ยแหละคุณผู้ชมรุ่นพี่สุดฮอตที่มาตกกระไดพลอยโจรแกล้งเป็นแฟนชั่วคราวก็แกล้งกันไปแกล้งกันมาเนี่ยแหละค่ะสรุปแล้วมาเป็นแฟนกันจริงๆนะครับนี่แหละค่ะประโยคนี้แหละที่ถูกพูดถึงกันในโซเชียลกลายเป็นคลิปไวรัลและหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่ โอ้โหหนูดูสดๆนะฮะ on air ในทีวีเนี่ยยังสนุกขนาดนี้ดูนูนในส่วนของ uncut ยิ่งสนุกมากกว่าเดิมอีกคือแกล้งกันไปแกล้งกันมาจะเนียนขนาดไหนนะฮะระหว่างที่รักกับหมื่นฟ้าเนี่ยแหละค่ะแกล้งกันไปเป็นแฟนนะฮะแต่ก็ต้องบอกเลยหลังจากแกล้งกันไปแกล้งกันมาทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เรตติ้งดีถูกพูดถึงในโซเชียลเยอะมากๆมาดูเรื่องราวของนักแสดงกันบ้างค่ะหนุ่มที่แจ้งเกิดแบบเต็มตัวนะกับบทบาทหมื่นฟ้าค่ะนั่นคือน้องโทมัสธีร์ทัศน์นั่นเองนะฮะรับบทเป็นหมื่นฟ้าค่ะน้องเนี่ย เกิดวันที่เก้าเมษายนนะฮะก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยเคยผ่านเรื่องของการเดินแบบมาแล้วก็ในส่วนของซีรีส์นะฮะเคยเล่นซีรีส์อย่าเล่นกับอานนท์โอ้โหดังมากๆเลยพี่เจตคนกลางค่ะนอกจากนั้นนะโทมัสเนี่ยยัง ในส่วนของเล่นร่วมเรียลลิตี้นะฮะของดูมันดีค่ะอย่างรายการ จี เอ็ม ดี Friendship The Reality นะฮะแล้วก็เป็นการใช้ชีวิตร่วมกันนะศึกษาการใช้ชีวิตภารกิจต่างๆค่ะศึกษาเคมีของ partner นะฮะว่าเคมีเราจะเข้ากับใครได้ดีค่ะภายในรายการนี้นะฮะน้องโทมัสเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในผู้ชนะรายการอีกด้วยนะฮะแล้วก็หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่เปิดวาร์ปหน่อยอ่ะเดี๋ยวเปิดวาร์ปให้ดูนะฮะว่าน้องเนี่ยจะติดตามความน่ารักติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ไหนยังไงบ้างส่วนน้องก้องหรือว่าก้องภพของเราที่รับบทเป็นที่รักเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเกิดวันที่สิบแปดธันวาคมนะฮะแล้วก็น้องเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมแข่งขันในรายการ จี เอ็ม ดี หรือดูมันดี Friendship The Reality เช่นเดียวกับน้องโทมัสเนี่ยแหละค่ะเป็นหนุ่มที่ เคมีนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นเคมีเป็นคู่จิ้นเป็น partner ที่ดีต่อกันกับน้องโทมัสนะฮะซึ่งน้องโทมัสกับน้องก้องภพเนี่ยนะฮะในรายการเราจะเห็นเลยว่าโอ้คู่นี้น่ารักมากๆทำให้เป็นผู้ชนะของรายการด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะซึ่งหลายๆคนบอกว่าเคยเห็นก้องมาจากงานอีเวนต์ต่างๆผลงานซีรีส์เนี่ยนะฮะก็มีโอกาสรับบทบาทเป็นนักแสดงนำในซีรีส์เรื่องต่างๆด้วยเช่นกันค่ะก็เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยโคจรมาเจอกันนะฮะในซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าและกี่หมื่นฟ้าเนี่ยแหละค่ะก็ทำให้หมื่นฟ้าและก้องภพหรือว่าน้องที่รักเนี่ยนะฮะเป็นคู่ partner ที่ดีต่อกันหลายๆคนยังบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าคู่นี้เนี่ยอยากให้มีซีรีส์ต่อเนื่องอีกหลากหลายเรื่องเลยนะฮะไม่ใช่แค่กี่หมื่นฟ้าเรื่องเดียวเท่านั้นอยากจะให้ มีซีรีส์ภาคต่อกี่หมื่นฟ้าอาจจะมีภาคสองภาคสามภาคสี่ก็ได้หรืออาจจะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ๆหรืออาจจะเป็นภาพยนตร์หรืออาจจะเป็นรายการใหม่ๆก็เป็นได้อ่ะเชื่อแน่ค่ะคุณผู้ชมขาดูมันดีเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งค่ายที่พัฒนาศักยภาพของศิลปินในค่ายศิลปินในสังกัดได้ดีมากๆเราเห็นได้จากนักแสดงซีรีส์หลายๆคนนะหลังจากที่เจิดจรัสในซีรีส์แล้วต่อยอดการต่อยอดค่ะก็ไปเป็นศิลปินก็ไปเป็นนักร้องนะคะแล้วก็เล่นภาพยนตร์เล่นซีรีส์เป็นการต่อยอดศิลปินต่อๆไปเหมือนกันเล็กซี่เชื่อแน่ว่าโทมัสกับน้องก้องหรือก้องภพเนี่ยนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กำลังมาแรงมากๆและเป็นคู่ที่ต่อยอดไปได้ไกลอย่างแน่นอนอ่ะฝากด้วยคุณผู้ชมคะคู่จิ้นคู่นี้กำลังมาแรงสรุปแล้วเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าในจอเนี่ยขอ ขอเป็นแฟนกันจริง ๆ แล้วนะฮะส่วนนอกจอเนี่ยเขาเป็นแฟนกันจริง ๆ หรือเปล่า ช่วยบอกเล็กซี่หน่อยสิอยากรู้เหมือนกันนะฮะคู่นี้โทมัสก้องโทมัสก้องภพนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆฝากด้วยนะฮะรวมไปถึงซีรีส์กี่หมื่นฟ้านะฮะกำลังมันกำลังสนุกกันเลยทีเดียวค่ะฝากติดตามด้วยนะฮะ